สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มีแขกรับเชิญนะคุณน้อง พามาที่สนามยิงปืนบางบัวทองมา สอบถามกันว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมายิงปืนเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเนี้ย ต้องใช้ปืนขนาดไหนถึงจะเหมาะเดี๋ยวลองไปถามกับพี่ที่ดูแลสนามด้านในกันนะครับว่าเขาจะแนะนำเรายังไงบ้างเชิญด้านในเลยครับไปด้านในเลย
เดี๋ยวไปดูค่าใช้จ่ายกันนะคะ อ๋อพี่คะจะมาสอบถามข้อมูลนะคะถ้าผู้หญิงจะมา ยิงปืนเนี่ยต้องใช้ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคะ
อ๋อถ้ายิงแบบไหนนะคะ มีปืนหรือไม่มีปืนมา
ไม่มีปืนมาค่ะ
ไม่มีปืนมาก็จะมีชุดยิงให้เช่าเนี่ยค่ะ ชุดยิงให้เช่า
ก็จะมี
รายละเอียดตามนี้เลยค่ะ
ครับ
ถ้าสนใจก็เปิดดูใน Facebook สนามยิงปืนบางบัวทองได้นะคะ จะมีรายละเอียดตรงนั้นเลย
อ๋อค่ะแล้วก็อุปกรณ์ที่ได้จะมีอะไรบ้างคะ
ก็คือถ้าสมมติว่าเราเช่าเนี่ยมี10 นัด20 นัด50 นัด
ค่ะ
แต่ถ้า50 นัดมันจะคุ้มกว่า มันจะเข้าได้ 2 คน
อ๋อ ค่ะ
นะคะ อุปกรณ์ที่มีให้ก็คือเราจะมีเป้าให้ มีที่อุดหูให้ แล้วก็มีครูสอนให้ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วก็ปืนที่ผู้หญิงควรใช้พี่มีแบบแนะนำไหมคะ
จริงๆแล้วน่ะ คุณสามารถยิงได้หมดทุกอย่างอ่ะ
อืมค่ะ
มันอยู่ที่ว่าเรากล้าพอไหมเท่านั้นแหละ
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะขอบ
ถ้าจะให้เบาที่สุดก็จะเป็น22เนี่ย
สองสองเบาสุด
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นเบื้องต้นเลยของการยิงปืนเลยก็ควรจะเป็นลูกโม่
ลูกโม่เบื้องต้นเลยนะคะ
ใช่ เพราะมันจะยิงง่ายที่สุด
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณ
ค่ะ
แล้วค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายก็ตามรายการ
ใช่ เอา
ตามนี้เลย
นี้เลยค่ะ
ไม่ถึงค่าสมาชิก
ค่าสมาชิกไม่มีค่ะ
อ๋อ
ถ้าคุณไม่มีปืนมา
ไม่มี
อืม
คุณก็เช่าปืนยิงได้เลย
อ๋อครับ
อ๋อ
แต่ถ้าคุณมีปืนมาคุณก็ต้องสมัครสมาชิกปีละ500 บาทต่อคนนะคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับอย่างนี้
ขอบคุณ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเอาแพ็กเกจไอตัว9
ค่ะ
มมครับพี่
9 มมอันนี้ใช่ไหมคะ
สำหรับ2 คน 1,400 นะ
อืม
1,490
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องใช้อะไรบ้างครับบัตรประชาชนไหมครับ
ไม่ต้องใช้อะไรเลยค่ะ
ครับครับได้ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวที่รักบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันนะ
เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะ
การแบ่งเป็นคนเยอะๆหรือว่า
ไม่มีคนเนาะ แบบไม่มีคนหรือเอาคนเยอะๆค่ะ
ไม่เป็นไรพี่
ถ้า
ถือให้
ถ้าตรงนี้ถ้าไม่มีเงินสดมาสแกนจ่ายได้ใช่ไหมคะ
มี QR code โอเคเราก็สามารถสแกนจ่ายได้
QR code เรียบร้อย
ยอดไม่เกิน 1,500 นะฮะเพราะว่าแพ็กเกจ2 คนเนี่ยมันก็อยู่ที่ 1,490 เป็น
เป็นก๊อกมีก๊อกมีสี่
อ๋อ
ก๊อกมีก๊อก19อ่ะ
ครับ19 กับ 17 นะฮะครับ
เรียบร้อย
มีจุด 2นะปืนสั้นปืนยาวมีหมดนะครับ ก็ ลองดู
อ๋อนี่เป็นอุปกรณ์
อุปกรณ์ก็จะมีที่อุดหูให้สำหรับ2คนนะครับกระสุน50นัดเดี๋ยวดูกระสุนนะ50นัดแล้วก็ มีเป้า5แผ่นเนาะ ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะออกมาด้วยเป้าสะอาดเหมือนเดิมหรือว่าจะเข้าเป้าไปลองดูกันนะครับ
บอกว่าชำระเงินสำเร็จแล้วใช่อันนี้ไหมคะ
ครับ
บิดเข้าไปให้
นี่คือที่อุดหู
อัดเข้าไปให้แน่น
โอเค โอ้ไม่เกิดทำ
ๆแม่มือกดปุ่ม ใช่ครับกดแม็ก
กดลงเลยเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวยิงไปละ3ลูกเดี๋ยวมาดูเป้าครับ
แล้วดึงแม็ก
เข้ากี่นัด
ใช้หัวแม่มือใช้หัวแม่มือใช่ครับแล้ว
โอเคนะได้เข้าเป้าอยู่ นะ
ใส่เลย
ลองดูกระสุนนะครับ
ดูผลงานก่อนนะครับ โอเค
เนี่ย
ฮะ
พอใช้
ไปพี่ลอง เรียบร้อย ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเติ้ลครับผม
อ๋อพี่เติ้ลนะฮะ พี่เติ้ลก็มาเป็น เทรนเนอร์ให้วันนี้นะครับอันนี้ระยะ15เมตรไม่เข้าเลยเข้าต่ำๆ
ต้องมาฝึกซ้อมบ่อยๆ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ เอ้า เรียบร้อยโอ้โหเสียงดัง ภารกิจของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำเร็จ
สำเร็จ สรุปผู้หญิงยิงปืนยากป่ะถามจริง
ไม่ยาก
จะโดนนี่กระสุนเข้าหน้าผากปลอกกระสุน กระเด็นเข้าหน้าผากไปเม็ดหนึ่ง
ไม่ยาก
แล้วโชว์เป้าหน่อยครับ
แสด
นี่
ทะแด
โอ้เป็นไงล่ะไม่ธรรมดา ไอ้ตรงกลางกับผมเอง <laughs> แต่ก็โอเคฮะถือว่าไม่ขี้เหร่เข้าเป้าหมดอาจจะไม่ได้ตรงอะไรมาก ค่อยๆฝึกกันไปขอบคุณสนามยิงปืน บางบัวทองนะครับขอบคุณมากเลยทุกคนน่ารักมากขอบอก
สตาฟน่ารักมาก
น่ารักมากสตาฟเจ้าของคุณป้าที่อยู่ ตรงเคาน์เตอร์พี่ก็พอนะคุณพี่ที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์น่ารักมากๆวันนี้ขอ ลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามช่อง พง DIY ด้วยครับ
บ๊ายบาย
ลาไปที่นี่เลยบ๊ายบาย